รักอย่างไม่มีเงื่อนไข หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ จักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่ามันใช้ได้ผลสำหรับคุณ บางสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อเซอร์ไพรส์คุณและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มันจะมาจากช่วงเวลาหนึ่งไปสู่อีกช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งจะนำคุณไปสู่ความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด แสงสว่างและความรัก เปิดประตูแห่งความดี และสิ่งที่ดีที่สุดอย่างมากมาย ความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข่าวดีกำลังมาถึงคุณ ซึ่งจะทำให้คุณประหลาดใจอย่างน่าอัศจรรย์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และน่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในไม่ช้าคุณจะเพลิดเพลิน ในไม่ช้าคุณจะเพลิดเพลินไปกับความสุขอันยิ่งใหญ่ คุณจะมีความสุขมากจนทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความสุขของคุณ ความทรงจำเกี่ยวกับความขาดแคลนจะถูกลบออกจากระบบของคุณ เพื่อกระตุ้นการตื่นขึ้นของความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตจะให้ปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์แก่คุณ มันจะให้พรคุณอย่างมากมาย นี่คือช่วงเวลาของคุณที่จะเริ่มได้รับสิ่งมหัศจรรย์ที่กำหนดมาเพื่อคุณเสมอ แค่วางใจและยืนยัน เรียบร้อยค่ะ